พ่อลูกทักทายกันโอ้ยคิดถึงพ่อจังเลย พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยดูเขาเอางาน้อยๆเขาชนงาใหญ่พ่อเขา <laughs> โอ้อะไรนี่เนาะ จุ๊บแก้มหน่อยครับพ่อโอ้ยดูเขาเช็ดน้ำตาให้พ่อเขา จะจับลูกกระตาพ่อเลย ไอ้ไอ้ยี่ สวัสดีนะคะพบกับช่อง Ole Fc Thailand นะคะวันนี้คุณพ่อกำลังปล่อยน้องๆ ไปป่านะคะ วันนี้ไม่มีควานนะคะคุณพ่อเอาไปเลย สี่เชือก วันนี้คุณแม่ก็เลยต้อง มาช่วยนะคะ ดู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 แม่วาด แม่วาดเอ้ยแม่วาด ป้าแก้วทำอะไร ป้าแก้วจะทำอะไร ถูตัวหน่อยค่ะ คันเหลือเกิน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นำทีมโดยป้าแก้ว อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว ลงธงลงธงวันนี้ เอ้ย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 งามโชควิ่งเอาวิ่งวิ่ง เอ้ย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  อะไร เป็นอะไร เป็นอะไรวาด นี่ ไอ้เจ้านี่เนาะ ไปเถอะไปเถอะ ป้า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 อันนี้ละของเราไปงามโชคไปเดิน มีเสียงครวญด้วยนะคะ พ่อโอเล่รออยู่นู่นนะคะนู่น ป้าแก้วป้าแก้ว ป้าแก้วรีบแล้วรีบรีบ ดู เออถึกตีดากเลยแบบนี้ เออคิดดื้อหลาย เออ ดูป้าแก้วดูป้าแก้ว
เออ มาไหม
วาดไม่โยมมา อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน ไปไม่รอไม่วาดเลย ไม่วาดอยู่นี่ ทำอะไรชักช้ากว่าเพื่อนแท้ อี นู่น อาลากับป้าไปหาพ่อก่อนแล้วไปไปไป นี่จะเป็นโครงช้างนะคะ โครงช้างอ้าว อืม โพเล่ก็ทักทายคุณป้า ทักทายละละเอ้ยละ อืมคิดถึงกันเนาะ ไม่ได้นอนด้วยกันก็คิดถึงกัน ดูคิดถึงพ่อเล่ เล่เล่ อ่า อ่าจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยลูกจุ๊บหน่อย อู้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 แม่แก้วโอ้ป้าบาดแม่บาดเป็นอะไรอือ แม่วาดเจ้าขึ้นเล่นมาคักเถะ ฮะเหี่ยวแตกขี้แตกอีก งามโชคมานี่มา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  เอาฉี่แตกกันทั้งคู่ ทั้งป้าแก้วทั้งแม่วาดเลยเอา เอา เอา ดูเดินมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืม ดม ดมกิน ดมอึใครอึพ่อเล่ ไม่ว่า <laughs> ดูเด็กน้อย ดูกระเจียวเด็กน้อย ดูละ ดากผู้ใดวันนี้วะ ดากไผ่นี่ ไปแล้วมุดไปแล้วมุดไปแล้ว มุดไปหาพ่อแล้ว นี่ วันนี้เราจะพาน้องๆไปป่า ไปหากินหญ้าในป่ากันนะคะ งามโชคหลวงหลวงป้าแก้ว <laughs> เอ๊ะทำอะไร งามโชคกินฉี่ป้านะเนี่ย ว่า เดินกว่าเพื่อน ไม่วาดเดินกว่าเพื่อนเดี๋ยวคุณพ่อน่าจะ พ่วงไม่วาดไปนะคะ อ่าว่าแล้วชอบเดิน อ่าเอาละกินหญ้า พ่อลูกทักทายกันโอ้ยคิดถึงพ่อจังเลย พ่อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยดูเขาเอางาน้อยๆเขาชนงาใหญ่พ่อเขา <laughs> โอ้อะไรนี่เนาะ อะไรงามโชคขี้ดื้อ จุ๊บแก้มหน่อยครับพ่อโอ้ยดูเขาเช็ดน้ำตาให้พ่อเขา จะจับลูกกระตาพ่อเลย ไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้ดูเขาทำถูงาให้พ่อบ่ เอางาน้อยๆตัวเองชนงาพ่อบ่ ฮะ ป้าอย่าเพิ่งไปคุยกับพ่อก่อน อืมคิดถึงพ่อ โอ้ดูเอางา กัดงาพ่อด้วยเอาเอาเอาที่เจ้าสบายใจเลยลูก พ่อบอกเอาที่เจ้าสบายใจอ่ากัดงาแล้วเอางาตัวเองชนแล้ว ให้หนูโตก่อนให้มีงายาวๆเหมือนพ่อก่อน อืม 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 เงียบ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  งามโชคกินงาพ่อแล้วนะ ไอ้ ไอ้ นี่เขาพ่อแม่ลูกเขาเลยนะเนี่ย พ่อเล่ละงามโชคแม่วาดดูป้าแก้วถอยมาอีก ป้าแก้ว <laughs> ป้าแก้วใส่เกียร์ถอยมา อะไรอยากเข้าเฟรมกับเขาเหรอ เอ้ย ก็ให้เขาอยู่ครอบครัวเขาหน่อยไปเลยเนาะ ฉันก็เป็นเมียหลวงนะจ๊ะไม่วาดให้ฉันเข้าเฟรมด้วย ดูละดูละดูละเขาทำ นี่ ทำไง เอาไง
วัดวัดลองวัดงาดู
อ่า วัดว่าของตัวเองยาวขนาดไหนแล้วบ่ ฮะ ของตัวเองยาวขนาดไหน โผล่ขึ้นไปแล้วไป ไปกันเลยดูปลาแก้วเดินก่อนเพื่อนเลย
ดูดูมันไม่ไป
ไม่ไป ไม่ไปบ่ละไป
อายุแต่ไม่ให้ไปน่ะให้พ่อบังพ่อไว้น่ะ
เออเอาไป เอาอยากถอนหญ้าก่อนเอา อยากถอนก็ถอนไป ป้าบนั่นเล่นดินแล้วไป ตามกันไปเลยค่ะนี่น้องๆช้างของเราจะเข้าป่าแล้วนะคะเป็น จะไปเป็นช้างป่าแล้วตอนนี้ เมื่อกี้เป็นช้าง ช้างธงอยู่ช้างทุ่งนา คุณพ่อต้องพ่วง แม่วาดเพราะว่าแม่วาดเดินไปทั่วทีปทั่วแดน นี่ไปกันแล้วไปเลย ไปเลยแก้ว ยังสิหันมาสงสัยอยู่ ไป ดูแล้วเอางวงตัวเองขึ้น โอ้ยเช็ดตาให้พ่ออีก กินกินสับปะรด ดูนะคะ เป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะนี่น้องงามโชค คุณแม่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดติดตามในช่อง Ole Fc Thailand สวัสดีค่ะ